มาดูที่ใบงานแรกนะครับใบงานแรกเรื่องอะไร My toy ของ my toys นะครับของเล่นของฉันนะครับ toys เติม s เข้าไปแสดงว่ามีของเล่นหลายชิ้นนะครับจากนั้นนะครับให้นำคำศัพท์นะครับมาใส่ให้สอดคล้องกับรูปภาพมีคำว่า big นะครับซึ่งแปลว่าใหญ่นะครับคำนี้ big ใหญ่ และคำนี้นะครับ small นะครับแปลว่าเล็กนะครับนักเรียนก็นำคำศัพท์มาใส่นะครับให้มีความสอดคล้องกับรูปภาพ นะครับ อย่างอันแรกลูกบอลลูกใหญ่ก็ต้องเป็นคำว่า ลูกบอลลูกใหญ่เป็นคำว่า big นะครับ big ลูกบอลลูกเล็กก็คือ small S M A L L นะครับ ต่อไปโยโย่อันเล็กก็ต้องเป็น small นะครับเอาคำว่า small มาใส่ต่อไปนะครับโยโย่อันใหญ่ก็ต้องเป็น big นะครับ ต่อไป รถตู้นะครับแวน รถตู้คันเล็กก็คือ small นะครับคันใหญ่ก็ต้องเป็น big นะครับ teddy bear นะครับตัวใหญ่ก็ต้องเป็น big นะครับส่วนตัวเล็กก็ต้องเป็น small นั่นเองนะครับนักเรียนก็ นำคำศัพท์มาใส่นะครับให้มีความสอดคล้องกับรูปภาพนะครับ ต่อไปนะครับใบงานต่อไป ถ้าทำไม่ทันให้กด stop แล้วก็จดตามนะครับ ใบงานต่อไปนะครับใบงานที่ 2ต่อไปนะครับใบงานที่2นะครับใบงานที่2ก็คือ เรื่องของ my pets นะครับ my pets แปลว่าสัตว์เลี้ยงนะครับเติม s เข้าไปก็คือสัตว์เลี้ยงมีอยู่หลายตัวด้วยกันเราก็เอาคำศัพท์นะครับมาใส่ให้มีความสอดคล้องกับรูปภาพนะครับเมื่อนำคำศัพท์มาใส่ปุ๊บก็ ช่วยระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะครับในคำแรกนะครับคำว่า cat C A T นะครับ cat แมว นะครับ ต่อไป dog dog แปลว่าอะไรครับ สุนัข ต่อไปนะครับ R A B B I T rabbit แปลว่า กระต่ายนะครับ ต่อไปนะครับ hamster ก็คือหนู hamster นั่นเองนะครับ hamster มีตัวอะไรบ้างนะครับ H A M S T E R ต่อไปนะครับ fish แปลว่าปลานะครับ F I S H นะครับ fish แปลว่าปลา และสุดท้ายนะครับคำว่า bird bird B I R D bird แปลว่า นกนะครับ นักเรียนก็นำคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับมาใส่ให้มีความสอดคล้องกับรูปภาพมีตัวอะไรบ้างก็ใส่ให้ถูกต้องนะครับพร้อมระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะครับ ใบงานต่อไปนะครับใบงานที่3 Adjective นะครับเป็นคำคุณศัพท์เป็นคำที่อธิบายลักษณะนะครับในที่นี้ก็จะอธิบายลักษณะของรูปร่างของคนมีคำว่าอะไรบ้างคำว่า tall T A L L นะครับ tall แปลว่าสูงนะครับต่อไปคำว่า S H O R T นะครับ short แปลว่าเตี้ยนะครับต่อไปคำว่า S L I M นะครับ slim แปลว่าผอมนะครับแล้วก็คำสุดท้ายคือ P L U M P plump แปลว่าอวบนะครับเรามาดูคำศัพท์ก่อนตัวการ์ตูนมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับอันแรกคือ plump นะครับอวบ he is plump เขาอวบนะครับรูปที่สองเป็นรูปอะไรดีครับรูปร่างเป็นยังไงดีรูปที่สองเอา tall แล้วกัน T A L L นะครับ tall แปลว่าสูงนะครับเมื่อนำมาเขียนเป็นประโยคก็ต้องเป็น he is tall นะครับ he is tall เขาตัวสูงนะครับเขาตัวสูงต่อไปนะครับรูปที่สาม slim แปลว่าผอม S L I M slim แปลว่าผอมนะครับนำมาแต่งประโยคผู้ชายใช้คำว่า he he is slim นะครับ he is slim he is slim H H E is he is slim นะครับเขาตัวผอมต่อไปนะครับรูปที่สี่คือ plump แปลว่าอวบนะครับ P L U M P นะครับ plump แปลว่าอวบนะครับนำมาแต่งประโยคก็คือ he is plump he is plump he is plump ต่อไปนะครับรูปที่5นะครับ tall รูปที่5คือ tall นะครับสูงผู้หญิงสูงผู้หญิงใช้คำว่า she ต้องเป็น H H E นะครับ she is tall is tall T A L L เติม full stop จบประโยคทุกครั้งนะครับสุดท้ายนะครับในผู้หญิงตัวเตี้ยก็ต้องเป็น short นะครับ S H O R T นะครับ short แปลว่าเตี้ยนำมาแต่งประโยคก็คือ she is short นะครับ she is short นะครับ she is short หล่อนตัวเตี้ยนั่นเองนะครับนักเรียนก็จดตามนะครับตามที่ครูได้เฉลยไปและก็ตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะครับเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ